เอา ทีมที่3เอาแล้วไปแล้วกลับเลยครับ เจอ50 5แพ้คิวครับ
เขาว่าหนึ่งคนหัวหาย ถ้าไปสองคนเพื่อนตาย ถ้ามาหลายคนก็สบายจะทำอะไรไปด้วยกันเฮ้ ถึงฝันจะใหญ่สักแค่ไหน ถึงงานจะช้าสักเท่าไหร่โอ้ จะรอให้ใจเป็นหนึ่งไว้ไปคว้าฝันที่ยิ่งใหญ่ ลงมา จะบุกน้ำลุยไฟแค่ไหนก็ไม่หวั่นจะพายุกระหน่ำสักเท่าไหร่ หากใครล้มสักคนก็จะฉุดดึงกันไว้สัญญาจะไปด้วยกัน สัญญาจะไม่ทิ้งกันเพราะเราเป็นทีมเวิร์ก หัวใจก็ will work แกร่ง work ทั้งตัวทั้งใจ ถ้าใครเจอปัญหา และท้อปรับใจให้กันเพราะเราเป็นทีมเดียวกันอยู่ในก็ work ตลอด
เราต้องมี
ถ้ามาเป็นทีมก็ไม่กลัว ปัญหาเรื่องงบก็ธรรมดา
นั่งลงครับ
รวมหัวรวมใจแก้ปัญหาหยุดพักสักนิดก็ไปต่อ
งานบางงานผ่าน ที่เหลือ
ลุยต่อไป
แต่ถ้าบอกมันดีก็
จะบุกน้ำลุยไฟแค่ไหนก็ไม่หวั่นจะพายุกระหน่ำสักเท่าไหร่
มันก็อยู่ที่ว่า ส่งผ่านได้ ไม่ได้
หากใครล้มสักคนก็จะฉุด
ถูกไหมว่าการ
ดึงกันไว้สัญญา
follow up งาน ตาม ไหนชูทางนี้ต้องมียังไงนะ โอเค ถูกไหมครับบางสิ่งบางอย่างงานผ่านฉันไปแล้วมีผลมาเนี่ยไม่ใช่หน้าที่ฉัน ไม่ได้งานไม่ได้อยู่กับฉันงานผ่านฉันไปแล้วบางสิ่งบางอย่างมันต้องจอยกัน อย่างคุณได้รับการ complain คุณส่งงานเนี่ยบางทีมันมีการรับ complain เนี่ยส่งงานไปอีกหน่วยงานเนี่ยเข้าใจตรงนั้นหรือเปล่า มันต้อง follow up งานซึ่งกันและกัน ฝากไว้ครับห่วงพิศวงครับแต่ทุกท่านทำให้ดีทีมที่ได้ที่หนึ่ง คู่กันนะฮะ กลุ่มที่ได้อันดับหนึ่ง 1,000 คะแนนเขียนลงไปในนั้นเลยนะเขียนไปเลยครับเขียนลงไปในนั้นเลย หากเชียร์ผมนะผมจดผมไว้แล้วนะ กลุ่มที่ได้ 1,000 มี2กลุ่มครับเพราะร่วมกันทำงาน กลุ่ม1กับกลุ่ม6 1,000 คะแนนครับ กลุ่มต่อไปเขียนในชั้นนะผมจะไม่ขึ้นในฟังชั้นนะเขียนในใบนี้นะอันดับ2 900คะแนนมี2ทีมครับเราทำงานร่วมกันนะครับกลุ่ม5และกลุ่ม7ครับผม อันดับ3 800คะแนนกลุ่ม10และกลุ่ม2ครับ
ด้วยกัน สัญญาจะไม่ทิ้งกัน
กลุ่ม4 900กลุ่ม6เมื่อกี้บอกว่าครบแล้ว มาหย่อนหนึ่งคนลบ500
เพราะเราเป็นทีมเวิร์ก หัวใจ for will work แกร่ง work ทั้งตัวทั้งใจ ถ้าใครเจอปัญหา และท้อปรับใจให้กัน เพราะเราเป็นทีมเดียวกันอยู่ไหนก็ work ตลอด เพราะเราเป็นทีมเวิร์ก หัวใจ for will work แกร่ง work ทั้งตัวทั้งใจ ถ้าใครเจอปัญหา และท้อปรับใจให้กัน เพราะเราเป็นทีมเดียวกันอยู่ไหนก็ work ตลอด เพราะเราเป็นทีมเดียวกันอยู่ไหนก็ work ตลอด เขาว่าหนึ่งคนหัวหาย ถ้าไปสองคนเพื่อนตาย ถ้ามาหลายคนก็สบายจะทำอะไรไปด้วยกันเฮ้ ถึงฝันจะใหญ่สักแค่ไหน ถึงงานจะช้างสักเท่าไหร่ จะร้อยใจเป็นหนึ่งไว้ไปคว้าฝันที่ยิ่งใหญ่ ลงมา จะบุกน้ำลุยไฟแค่ไหนก็ไม่หวั่นจะพายุกล้านำสักเท่าไหร่ หากใครล้มสักคนก็จะฉุดดึงกันไว้สัญญาจะไปด้วยกัน สัญญาจะไม่ทิ้งกันเพราะเราเป็นทีมเวิร์ก หัวใจ for will work แกร่ง work ทั้งตัวทั้งใจ ถ้าใครเจอปัญหา และท้อปรับใจให้กัน เพราะเราเป็นทีมเดียวกันอยู่ไหนก็ work ตลอด ถ้ามาเป็นทีมก็ไม่กลัว ปัญหาเรื่องหมดธรรมดา รวมหัวรวมใจแก้ปัญหาหยุดพักสักนิดก็ไปต่อ ลุยต่อไป จะบุกน้ำลุยไฟแค่ไหนก็ไม่หวั่นจะพายุกระหน่ำสักเท่าไหร่ หากใครล้มสักคนก็จะฉุดดึงกันไว้สัญญาจะไปด้วยกัน สัญญาจะไม่ทิ้งกัน
โอ้ยฝั่งนี้น้ำยังไม่หยดเลยอ่ะ
เพราะเราเป็นทีมเวิร์ก หัวใจ for will work แกร่ง work ทั้งตัวทั้งใจ ถ้าใครเจอปัญหา
จะบอกกันนะครับ
และท้อปรับใจให้กัน
จะร้อนเนาะ
เพราะเราเป็นทีมเดียวกันอยู่ไหนก็ work ตลอด เพราะเราเป็นทีมเวิร์ก หัวใจ for will work แกร่ง work ทั้งตัวทั้งใจ ถ้าใครเจอปัญหา และท้อปรับใจให้กัน เพราะเราเป็นทีมเดียวกันอยู่ไหนก็ work ตลอด เพราะเราเป็นทีมเดียวกันอยู่ไหนก็ work ตลอด
ดีนะเผื่อแผ่ไปถึงชนบทด้วยนะชนบท ตอนแรก
เขาว่าหนึ่งคนหัวหาย ถ้าไปสองคนเพื่อนตาย ถ้ามาหลายคนก็สบายจะทำอะไรไปด้วยกันเฮ้ ถึงฝันจะใหญ่สักแค่ไหน ถึงงานจะซ้ำสักเท่าไหร่ จะรอให้ใจเป็นหนึ่งไว้ไปคว้าฝันที่ยิ่งใหญ่ ลงมา จะบุกน้ำลุยไฟแค่ไหนก็ไม่หวั่นจะพายุกล้านำสักเท่าไหร่ หากใครล้มสักคนก็จะฉุดดึงกันไว้สัญญาจะไปด้วยกัน สัญญาจะไม่ทิ้งกันเพราะเราเป็นทีมเวิร์ก
ดึงแล้วเอามาวางต่อดึงแล้วขึ้นมาวาง
หัวใจ for will work
ไม่จับเวลา
จับเวลาในการดึง
แกร่ Work ทั้งตัวทั้งใจ ถ้าใครเจอปัญหา
ในการดึงนะคะยุ้ยจะมีเวลานับนะคะ
และท้อปลอบใจให้กัน
เพียง5 วินาทีต้องตัดสินใจดึง
เพราะเราเป็นทีมเดียวกัน
ถ้าไม่ตัดสินใจดึงถือว่าแพ้เลย
อยู่ไหนก็ work ตลอด
เอา5ก็พอค่ะเดี๋ยวเบื่อจริงๆ
ถ้ามาเป็นทีมก็ไม่กลัว
ดึงแล้วนำมาวางต่อด้านบนนะคะ
ปัญหาเรื่องหมดธรรมดา
วางต่อด้านบนนะคะ ดึงแล้ววางต่อ
มีใครจะฝากป้ายผมไหม
รวมหัวรวมใจแก้ปัญหาหยุดพักสักนิดก็ไปต่อ
ผมขโมยนะผมขโมยนะ
ลุยต่อไป จะบุกน้ำลุยไฟแค่ไหนก็ไม่หวั่นจะพายุ
ลงแพ้ เคลียร์กติกาไหมคะ กติกาเคลียร์ไหมเคลียร์ไหมคะด้านนี้ทีม 37
กล้านำสักเท่าไหร่
ดึงเสร็จไป
หากใครล้มสักคนก็จะฉุดดึงกันไว้สัญญา
นะคะดึงเสร็จแล้วไปต่อหลังนะคะเพราะว่า
จะไปด้วยกั
ยังไงยังไงจะต้องมีการวนกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
น สัญญา จะไม่ทิ้งกัน เพราะเราเป็นทีมเวิร์ก หัวใจ for will work แกร่ง work ทั้งตัวทั้งใจ ถ้าใครเจอปัญหา และท้อปลอบใจให้กัน เพราะเราเป็นทีมเดียวกันอยู่ไหนก็ work ตลอด เพราะเราเป็นทีมเวิร์ก หัวใจ for will work แกร่ง work ทั้งตัวทั้งใจ ถ้าใครเจอปัญหา และท้อปลอบใจให้กัน เพราะเราเป็นทีมเดียวกันอยู่ไหนก็ work ตลอด เพราะเราเป็นทีมเดียวกันอยู่ไหนก็ work ตลอด เขาว่าหนึ่งคนหัวหาย ถ้าไปสองคนเพื่อนตาย ทำมาหลายคนก็สบายจะทำอะไรไปด้วยกันเฮ้ ถึงฝันจะใหญ่สักแค่ไหน ถึงงานจะช้างสักเท่าไหร่โอ้ จะร้อยใจเป็นหนึ่งไว้ไปคว้าฝันที่ยิ่งใหญ่ ลงมา จะบุกน้ำลุยไฟแค่ไหนก็ไม่หวั่นจะพายุกล้านำสักเท่าไหร่
ในเรื่องของการสร้างสมาธิในการทำงาน การทำงานภายใต้สภาวะความกดดัน
หากใครล้มสักคนก็จะฉุดดึงกันไว้
แน่นอนทุกคนทำงาน ต้องมีความกดดันแต่น้องๆไม่ต้องกลัว
สัญญา จะไปด้วยกัน
ไม่กล้าตัดสินใจอะไรบางอย่างไปนะคะขอให้เราเชื่อมั่น
สัญญาจะ ไม่ทิ้งกันเพราะเราเป็นทีมเวิร์ก หัวใจ for will work แกร่ง work ทั้งตัวทั้งใจ ถ้าใครเจอปัญหา และท้อปรับใจให้กัน
นะจำความหมายได้นะครับ
เพราะเราเป็นทีมเดียวกัน
ซึ่งแต่ละคำเหล่านี้นะ
อยู่ในก็ work ตลอด
แบบจำลองของเราในแต่ละฐานเนี่ยนะครับจะต้องเอาความหมายของในคำเหล่านี้เนี่ยไปใช้นะครับไปปฏิบัติจริงด้วยนะครับ
ถ้ามาเป็นทีมก็ไม่กลัว
จะนำองค์กรเราไปสู่เป้าหมายที่ประสบความสำเร็จ
ปัญหาเรื่องหมดธรรมดา
ตามเป้าได้นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาหาค่านิยมของเรานะครับ
รวมหัวรวมใจแก้ปัญหาหยุดพักสักนิดก็ไปต่อ
ก็คือสะกดคำนะครับ Rally นะ นะครับ
ลุยต่อไป
แล้วก็
จะบุกน้ำลุยไฟแค่ไหนก็ไม่หวั่นจะพายุกระหน่ำสักเท่าไหร่
นะสะกดถูกไหมฮะ ถูกนะครับ เดี๋ยวนะ เราถูกไม่ถูก นะ
หากใครล้มสักคนก็จะฉุดดึงกันไว้สัญญาจะไปด้วยกัน สัญญาจะไม่ทิ้งกั
I นะครับ
น
ตัวทีนี้นะครับ ตัวสอนถูกแต่ไม่ใส่ตัวลูกศรให้ผมนะฮะ นะครับอันนี้ตัวลูกศรนะ และอันนี้ก็โยงมาทางนี้ด้วย ผมอ่านผมว่าอ่านเลย บอกเพื่อนได้นะบอกเพื่อนได้
เพราะเราเป็นทีมเวิร์ก
เพราะว่าไม่งั้นจะช้านะครับเร็ว
หัวใจ for will work แกร่ง work ทั้งตัวทั้งใจ ถ้าใครเจอปัญหา
กลับไปบอกเพื่อนได้นะครับ ว่าตัวต่อไปเป็นตัวอะไร
และท้อปรับใจ
เอาเร็วครับเร็ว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 
ให้กัน
เร็ว
เพราะเราเป็นทีมเดียวกันอยู่ไหนก็ work ตลอด
ดูมดข้างหลังดูมดด้วย
เพราะเราเป็นทีมเวิร์ก หัวใจ for will work แกร่ง work ทั้งตัวทั้งใจ
สะกดแล้วบอกเพื่อนด้วยนะครับว่าตัวต่อไปตัวอะไรนะฮะ
ถ้าใครเจอปัญหา และท้อปรับใจให้กัน เพราะเราเป็นทีมเดียวกัน
ลงทำได้แต่ว่าหัก 100 แต้มแต่ถ้าไม่ทำก็ไม่หักนะฮะ
อยู่ไหนก็ work ตลอด
เอาเร็วครับทางนู้นจะเสร็จแล้วนะฮะ
เพราะเราเป็นทีมเดียวกัน
เอานี้ไปก่อนครับ
อยู่ไหนก็ work ตลอด
เร็วครับ ไม่ครับเขาชี้ดูที่เขาชี้ นะครับ ในส่วนของ การช่วยเหลือซึ่งกันและกันความสามัคคีกันนะฮะโอเคครับซึ่งกันและกันนะครับตรงนี้เอาไปปรับใช้โอเคขอให้โชคดีครับฐานต่อไปอันนี้
เขาว่าหนึ่งคนหัวหาย
จะต้องเป็นลายมือของตัวเอง
ถ้าไปสองคนเพื่อนตาย
ห้ามทำลายลง
ถ้ามาหลายคนก็สบายจะทำอะไรไปด้วยกันเฮ้ ถึงฝันจะใหญ่สักแค่ไหน ถึงงานจะช้ำสักเท่าไหร่โอ้ จะร้อยใจเป็นหนึ่งไว้ไปคว้าฝันที่ยิ่งใหญ่ ลงมา จะบุกน้ำลุยไฟแค่ไหนก็ไม่หวั่นจะพายุกล้านำสักเท่าไหร่ หากใครล้มสักคนก็จะฉุดดึงกันไว้สัญญาจะไปด้วยกัน สัญญาจะไม่ทิ้งกันเพราะเราเป็นทีมเวิร์ก หัวใจ for will work แกร่ง work ทั้งตัวทั้งใจ ถ้าใครจะปัญหา และท้อปรับใจให้กัน เพราะเราเป็นทีมเดียวกันอยู่ไหนก็ work ตลอด ถ้ามาเป็นทีมก็ไม่กลัว ปัญหาเรื่องหมดธรรมดา รวมหัวรวมใจแก้ปัญหาหยุดพักสักนิดก็ไปต่อ ลุยต่อไป จะบุกน้ำลุยไฟแค่ไหนก็ไม่หวั่นจะพายุกระหน่ำสักเท่าไหร่ หากใครล้มสักคนก็จะฉุดดึงกันไว้สัญญาจะไปด้วยกัน สัญญาจะไม่ทิ้งกัน เพราะเราเป็นทีมเวิร์ก หัวใจ for will work แกร่ง work ทั้งตัวทั้งใจ ถ้าใครเจอปัญหา และท้อปรับใจให้กัน เพราะเราเป็นทีมเดียวกันอยู่ไหนก็ work ตลอด เพราะเราเป็นทีมเวิร์ก หัวใจ for will work แกร่ง work ทั้งตัวทั้งใจ ถ้าใครเจอปัญหา และท้อปรับใจให้กัน เพราะเราเป็นทีมเดียวกันอยู่ไหนก็ work ตลอด เพราะเราเป็นทีมเดียวกันอยู่ไหนก็ work ตลอด
อ๋อมีการอ๋อเท่มาก
เขาว่าหนึ่งคนหัวหาย ถ้าไปสองคนเพื่อนตาย ถ้ามาหลายคนก็สบายจะทำอะไรไปด้วยกันเฮ้ ถึงฝันจะใหญ่สักแค่ไหน ถึงงานจะช้างสักเท่าไหร่โอ้ จะรอให้ใจเป็นหนึ่งไว้ไปคว้าฝันที่ยิ่งใหญ่ ลงมา